สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้นะคะจะมาอ่านมานาประจำวันนะคะ วันที่ 8 อังคาร ในหัวข้อการช่วยกู้จากพระเจ้า อพยพบทที่ 3 ข้อ 7 ถึง 10 ยกมาข้อ 8 เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอด เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอด หลังได้รับการแจ้งจากพลเมืองดี เจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถไปตามถนนไฟพร้อมส่องไฟฉายแรงสูงไปในความมืดจนมองเห็นรถคันหนึ่งจอดคร่อมรางรถไฟอยู่ กล้องติดหน้ารถจับภาพเหตุการณ์ระทึกขวัญ ระทึกใจที่รถไฟกำลังแล่นมาทางรถยนต์คันนั้น นายตำรวจนั้นพูดว่ารถไฟที่เคลื่อนมาด้วยความเร็วราว 80 ถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาไม่ลังเลที่จะรีบดึงชายหมดสติออกมาจากรถเพียงไม่กี่นาทีก่อนรถไฟจะพุ่งชน พระคัมภีร์เปิดเผยว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยที่กู้ทันเวลา เมื่ออิสราเอลติดอยู่ในอียิปต์และถูกกดขี่อย่างหนัก พวกเขามองไม่เห็นทางรอด แต่ในพระธรรมอพยพ เราพบว่าพระเจ้าได้ตรัสถ้อยคำที่ดังกึกก้องไปด้วยความหวังว่าเราเห็นความทุกข์ของประชากรของเราที่อยู่ในประเทศอียิปต์แล้ว เราได้ยินเสียงร้องของเขา เรารู้สึกความทุกข์ร้อนต่างๆของพวกเขา พระองค์ไม่เพียงเห็นแต่ทรงทำกิจด้วย เราลงมาเพื่อช่วยเขาให้รอด ข้อที่ 8 พระเจ้าทรงพระชน ทรงนำชนอิสราเอลออกจากพันธการนี่คือการช่วยกู้ของพระเจ้า การช่วยกู้ของอิสราเอลทำให้เราเห็นพระทัยของพระเจ้าและฤทธิอำนาจของพระเจ้า ที่ทรงช่วยเราทุกคนที่มีปัญหา พระองค์ทรงช่วยเหลือพวกเราที่ถูกกำหนดไว้ในวันให้พินาศเว้นแต่พระเจ้าจะมาช่วยได้ แม้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราอาจเลวร้ายหรือไร้ทางออก เราสามารถเงยหน้าและยกใจของเราขึ้น และรอคอยพระเจ้าผู้ทรงรักที่จะช่วยกู้เรา คำข้อคิดใคร่ครวญนะคะ มีเรื่องใดที่ดูน่าสิ้นหวังและต้องการให้พระเจ้าช่วยกู้คุณในเรื่องใด คุณจะหวังในพระเจ้าในสถานการณ์เลวร้ายนี้ได้อย่างไร พระเจ้าข้า ข้าพระองค์มีปัญหาหนัก และพระองค์ไม่ทรงช่วยเหลือ และหากพระองค์ไม่ทรงช่วยเหลือ ข้าพระองค์ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร พระองค์จะทรงช่วยข้าพระองค์ได้องค์ไหม พระองค์จะช่วยกู้ข้าพระองค์ไหม ความหวังมาจากพระเจ้า